คืนนี้ กูจะไปบุกรังของพวกอูโน่ มีใครจะไปบ้าง
มันก็ต้องไปกันหมดอยู่แล้วสิวะ ก็เป็นคำสั่งของประธานคนใหม่นี่หว่า ใช่ไหมพวกเรา
ใช่แล้ว ไปกันหมดนี่แหละ
คำสั่งของประธานจะปฏิเสธได้ไงวะ ไปกันเลยพวกเรา
ไอ้จัน มึงคิดจะทำอะไรวะ
กูก็จะแก้แค้นให้ไอ้ซัม ประธานคนเก่าของเราไง
นี่พวกมึงมีแผนกันแล้วเหรอวะ ได้ข่าวว่าพวกนั้นมันโหดมากเลยนะเว้ย
มันจะเท่าไหร่กันวะ มึงก็เคยฆ่ามันมาแล้วคนหนึ่งนี่หว่า
ก็เพราะแบบนั้นไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ซัมถึงตายไง ถ้าขืนไปยุ่งกับพวกมันอีก ไม่รู้ว่าเราต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่
พวกมันก็เก่งแค่ทีเผลอเท่านั้นแหละวะ ไม่งั้นไอ้ซัมมันคงไม่จอดง่ายๆขนาดนั้นหรอก กูเนี่ย เห็นมาเองกับตา
แล้วแต่มึงละกัน มึงว่าไงกูก็ว่างั้นแหละวะ
เออ ดี ไปงานศพไอ้ซัมกันเว้ย วันนี้ห้ามให้คนของเราดื่มเหล้านะ กูต้องการให้ทุกคนไปแบบเต็มร้อย กูไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว
ไอ้ขาม เป็นไรไหมวะเพื่อน
โอ้สภาพนี้มันตอบมึงไม่ได้หรอก
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้ขามมันโดนยิงอยู่หน้าร้านเหล้าอะ อยู่ดีๆแม่งก็ขับรถมายิง พวกกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครอะ แต่มันใส่ชุดอินทระมา
เออ กูรู้แล้ว ว่าพวกอินเป็นคนทำ พวกมึงไม่รู้จริงๆเหรอวะ มันเป็นใคร
กูต้องเห็นหน้ามันน่ะ จะบอกมึงได้ กูไม่รู้จักมัน
งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ มึงไปกับกู แค่ไปชี้ตัว ให้กูรู้ก็พอ
เออได้
หมอครับ เพื่อนผมจะรอดไหมครับ
โอกาสรอด 50-50 นะครับ เป็นตายเท่ากัน คนเจ็บโดนมาหนักมาก
ยังไงก็ฝากดูแลเพื่อนผมด้วยนะครับ เอ้ย ไอ้กอก ตามกูมา
ไงวะไอ้เบิร์ด มีธุระอะไรวะ ทำไมถึงได้ถ่อมาถึงที่นี่
พอดีกูมาทำธุระที่โรงบาลว่ะ
ธุระอะไรของมึงวะ
มึงได้ข่าวไหมวะ เรื่องที่ไอ้ขามโดนยิง
ไอ้ขามโดนยิงเหรอวะ พวกกูก็เพิ่งรู้นี่แหละ แล้วมึงรู้ไหมวะว่าใครเป็นคนยิง
รู้ดิวะ เห็นว่าเป็นพวกอูโน่ เป็นพวกเดียวกันน่ะที่ยิงไอ้โกตายเมื่อวานน่ะ
เฮ้ยไอ้เบิร์ด ตำรวจบอกว่าเป็นพวกเด็กอินไม่ใช่เหรอวะ
มึงพูดอะไรของมึงวะ ตำรวจบอกว่าพวกอูโน่ไม่ใช่เหรอ
เออ จริงด้วยว่ะ เออ ไอวิน ตำรวจบอกว่าพวกอูโน่เป็นคนทำ นั่นแหละ
เอาไงดีวะ ไอ้วิน
ก็ต้องเอาคืนอยู่แล้วดิวะ เดี๋ยวกูไปตามไอ้กัปตันก่อน พวกมึงไปรอกูที่สามแยกเลย แล้วเจอกันเว้ย
เออ เจอกันที่สามแยกนะเพื่อน
เฮ้ยเบิร์ดทำไมถึงบอกว่าเป็นพวกอูโน่วะ
เออน่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องนี้กันก่อน ไอ้พวกอิน ไม่ยากหรอก